สวัสดีครับพี่น้อง FC ครับผมครับสำหรับคลิปนี้ครับมาติดตามครับผมรัฐบาลไทยของบ่าวแหลมครับพี่น้อง
ไม่ได้เปิดดอกห้อง
ครับ อ่ะ ครับในงวดที่ผ่านมาเนาะครับเนาะกับฟันหกให้พี่น้องครับผม
เห็นบ่
ครับ
ว่าอันเก่าซอกหาบ่เห็นไหม
หาบ่เห็น
เอาสวัสดีพี่น้อง FC ทุกคนนะครับเนาะมื้อนี้พามาตามเลขรัฐบาลไทย
ครับผม
กับบ่าวแหลมพารวย หรือว่าเซียนปาตาน ครับงวดที่ผ่านมากับฟันหกตัวเดียวพี่น้อง
ครับฟันหกครับพี่น้อง
เลขวิ่ง ครับอันนี้ก็ถือว่าโค้งสุดท้ายแล้วพี่น้องเนาะมื้อนี้ก็วันที่10กว่าแล้วเหลืออีก2-3 มื้อกับรัฐบาลไทยเฮาออก
ครับ ครับ 13
มาตาม เอาหวัดดีป้าแหลมหวัดดี
ครับผมครับพอดี
ครับหวัดดีครับหวัดดีครับ
เอาเน้นๆเลยพี่น้องครับงวดที่ผ่านมานั่นก็พลาดอยู่อย่างหนึ่งก็คือบ่ได้จับปิ้น3ตัวครบถ้าครบจะมี116ครับผมครับมีถือเฉพาะ16คือๆครับผมเสียดาย3ตัวพี่น้อง
เอาเน้นๆเลย
FC
อันเก่าอยู่เซอันเก่า
เก่าบ่มี
เขียนแล้วเพิ่นก็เอาไปนำ
บ่
เออ
ก็เลย
บ่เอาก็ได้
บ่ได้เขียนใน iPad เลยหาบ่เห็นครับ
บ่ก็ได้บ่ เอา FC กับเบิ่งคลิปเก่าก็ได้
ครับไปย้อนเบิ่งเด้อพี่น้อง
ผมก็แจ้งว่าจะเอาไว้ใช้สอกหาบ่เห็น
ไปเบิ่งให้ FC เพิ่นไปเบิ่งคลิปย้อนหลังเอา
ครับอ่ะมาเบิ่งกันครับพี่น้อง ครับสำหรับรัฐบาลไทยนะครับเนาะ ครับในงวดที่จะถึงก็คือ วันที่16พฤษภาคม 2567
อันนี้ก็ไปนำตอนไปแจ้งบอก
รัฐบาลไทย ครับมื้อนี้พาไปติดตามเนาะครับเนาะแนวทางของบ่าวแหลมครับพี่น้อง
โค้งสุดท้ายมันมาบ่แหลม
ครับผม
ถึงโค้งสุดท้ายมันฟันเน้นๆโค้งสุดท้ายเลย
โค้งสุดท้ายครับ
เนาะฟันตัวเดียวเขียนๆนี่ลองดู ปังๆเนาะ พี่น้อง บนบวกล่าง
ครับเป็นบนเป็นล่างได้พี่น้องครับผม ครับฟันให้ศูนย์ตัวเดียว
โอ้
ครับสำหรับเลขวิ่งนะครับเนาะ
ถือขิงใช่ไหม
ครับ
มักศูนย์งวดนี้
ครับฟัน 04เน้นๆครับพี่น้อง
ฟัน ศูนย์ตัวเดียว
ครับผม อ้าว เด่นเป็นเด่นพี่น้อง ครับ04นะครับเนาะครับ สายวิ่งครับผมบนล่างก็บ่ควรพลาด
โอ้งวดนี้มั่นใจบ่ศูนย์นี่
มั่นใจครับผม
มั่นใจพี่น้อง
22 20 24ครับ
ตัวกันบ่
ครับตัวกันสามคู่สามหางครับผม ตัวกัน ชัดกันอยู่นะครับเนาะ
ชัดเจนชัดเจนไหม
อ่ะเบิ่งเลขสามตัวครับพี่น้อง
เลขสามตัวเนาะ
220 224 204ครับผม
024ตัวเน้นเนาะ
ครับ204ตัวเน้น
งวดที่ผ่านมาก็116 ระวังเลขเบิดเลขหามได้พี่น้องเด้อ
ครับ แม่นอันนี้ก็ระวัง ครับ
เลขเบิด
242นี่ครับระมัดระวัง
เซ242
นี่เด้
เด้224
224เด้
ว่าท่านเนี่ย
ก็ให้สลับไปสลับมาได้ว่ายินว่าคำว่าหามนะ
โอ้ โอ้ซับหกประตู
ครับ
พลิกแพงเอา
ครับหมุนหมุนพี่น้อง
ซับหกประตูพี่น้อง
ครับ มันสิได้อยู่3มังนอกนี่ ครับไปบ่หลายครับ
มันวัน6ประตูเด้3 ประตูเด้
ครับ 3ครับสิไป3
สามแล้วมันเลขเป่า
ครับ
เลขหาบเลขหามนะพี่น้องเนาะ
นะ หมุนไปทั้งคนให้
พอแต้มอ่านบัดนี้
ครับ ช่องใหญ่เพิ่นสรุปก่อน
พอแต้มอ่านเลยพอแต้ม
อ่านเลยบ่
เอาเสียงพอแต้มเลย
พี่น้อง FC รอก่อนครับผม
จะมันของแท้
เดี๋ยวพอแต้มก็พอเพชรสรุปเสร็จเดี๋ยวบ่าวแหลมสรุปให้ฟัง
เอาพี่น้อง วันที่ 16 พฤษภาคม 2567 นะพี่น้องเนาะรัฐบาลไทยบ่าวแหลมพารวยได้พี่น้องเด้อถือว่าสรุปโค้งสุดท้ายไปเลยนะครับ เพราะว่า ตองวดบ่ได้เอา
จอจันอะไรมันห้อมมันห้อมเลย
นะครับ งวดที่ผ่านมากับฟันที่ 6 ตัวเดียวได้พี่น้องเด้อเลขวิ่งเลขรูดนี่บ่ควรพลาดนะครับเนาะ
จับคู่มันมี16อยู่บ่
จับคู่มี16บ่
มีด้วย
มีบ่โอ้ยลืม
เขาเด้
16
เขา
หรือ 61
16เด้ 61หรือ 16
61 บ่
61
61ครับ
61
ครับ
เอางวดนี้กับบนล่างเนาะพี่น้องเด้อวิ่ง0ตัวเดียวพี่น้องฟันเน้นๆคือ04นะครับส่วนตัวกันตัวร่องก็22 20 24ครับส่วนเลข3ตัวเนาะเป็นดันซ่อนน้ำพี่น้อง ครับถือเลข3ตัวเต็มกระเป๋าไว้เถอะดิ ครับก็มี220 224 204เน้น204นะพี่น้องเนาะเอาฉะนั้นแล้วอย่าลืมนะพี่น้องเด้อมากก็จะลืม เขาเอิ้นเนี่ยก็6ประตูนะครับเนาะ
3 3
3ประตู
เพราะมันเป็นเลขเบิ้ลแต่ตัวนี้จัง6
ครับนั่นละ เฮงๆรวยๆให้ปังๆอีกเอาเป็นในบ่าวแหลมมั่นใจบ่งวดนี้
ครับมั่นใจครับ
เดี๋ยวให้พี่น้องแคปหน้าจอตรงๆขึ้นบัดนี้
มั่นใจ ก็เลขว่าวแหลมพี่น้องต้องระวังอย่างหนึ่งมันจะขึ้นจะลงนะครับ
โอ้จะแม่น
จังศูนย์ครับจัง04ต้องกันไว้เลย
41
05ครับ04
14
14นำ
05เพราะว่าสถิติโอกาสที่จะเอาตัววิ่งที่บ่าวแหลมเด่นนี่มาขยับก็มีแต่จะหน่อยแต่ถ้าเป็นตัวติดมานี่จะขยับหลายกว่าครับเวลาขยับก็จะครับเป็น0ครับผมก็จะเป็น 03 05กันไว้พี่น้อง อันนี้ก็เว้าสู่ฟัง
แต่ว่ามั่นใจที่สุดเลขวิ่งเบ้าแหลมนี่บ่เคยหลุดนี่
ครับก็เลย
มั่นใจคักนี่ เป็นหยังจังว่ามั่นใจ ว่านี่บ่แม่นผู้เฮ็ดดอกเพราะว่าตามมาบ่เคยหลุดนี่
ครับ
บ่เคยหลุดที่พ่อแต้มนี่เลขวิ่ง
เออเออเออ
เลขวิ่งที่ตามมานี่
ไม่วิ่งครับเก่งอยู่
เอาผ่านพี่น้องเอา แคปหน้าจอไว้ได้พี่น้องเด้อ
เลขวิ่งเก่ง
เอา ฉะนั้นแล้วมักชอบตัวใดก็อย่าลืมนะครับไปเลือกซื้อเลือกหาสลากกินแบ่งรัฐบาลไว้ ก่อนมันจะดังก่อนมันจะอันเนาะพี่น้องเนาะ ครับขอให้เฮงๆรวยๆปังๆกันนะครับงวดวันที่16นี่
บ่ว่าแตะดังบ่ว่าแตะอัน
เอาแคปหน้าจอครับผม
อยู่บ้านเต็มหมดแล้วเต็กติด
ครับสุดท้ายท้ายสุดนี่พ่อแต้มก็มีแค่นี้แล้วพี่น้องเด้ออย่าลืมเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์พ่อแต้มน้ำแดเพื่อเป็นกำลังใจให้น้ำเนาะครับเนาะ
บ่มี
ครับสุดท้ายท้ายสุดนี่พ่อแต้มก็ขอกราบขอบพระคุณ FC ทุกคนนะครับเด้อที่เข้ามาเบิ่งมาติดตามพ่อแต้ม ครับพ่อแต้มขออวยพรให้มีแต่ความสุขความเจริญนะครับเด้อ ความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่าให้มีเนาะครับเนาะครับขอให้มีแต่โชคตาลาภให้ถูกหวยรวยเงินกันทุกทุกคนนะครับเอาสำหรับคลิปนี้พ่อแต้มก็มีแค่นี้เนาะครับเนาะ เอาไว้พ้อกันอีกคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม
เอาพี่น้องลาไปกับพ่อแต้มโลดสาธุไปกับพ่อแต้มหวัดดีเบ้าแหลมครับ
ครับผมโชคมาร่ำรวยครับผม
เอาครับสาธุครับผม
ครับ
พ่อแต้มก็ให้พรแล้วให้โชคให้หมาน พี่น้องอยากโชคอยากหมานน่ะสาธุนำพ่อแต้มเด้อ เอาสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม
ไปแล้วของบ่าวแหลมเครื่องนึงแล้วมันห่อนหลาย
ไปได้จังได
มันดับ
มันฮ้อน
ครับมันห่อน
ไว้เดี๋ยวนี้เดี๋ยวคุ้มไว้ไข่อยู่นี่
พอเพชรเอานุ่งเสื้อไว้เลยเสื้อกันห่อน
โอ้ย บ่ได้
ผ้าจุ่มน้ำห่อครับผมอากาศร้อนขึ้นอีกแล้วครับพี่น้องอ่ะพี่น้อง FC ครับผมครับสำหรับท่านที่กำลังติดตามรับชมกันอยู่นะครับเนาะครับแนวทางครับผมโค้งสุดท้ายครับของบ่าวแหลมครับพี่น้อง
ได้อยู่ซ้ำ
ครับรัฐบาลไทยครับผมครับ
ได้อยู่ซ้ำคันห่อไว้
ล่างครับพี่น้องบนล่างนะครับเนาะครับฟันศูนย์ตัวเดียวครับเลขวิ่งเลขรูดนะครับเนาะครับถือว่าเก่งอยู่พี่น้องครับลอง ครับย้อนเบิ่งสถิติของบ่าวแหลมครับพี่น้องถือว่าโอเคอยู่ครับผมครับสำหรับตัวฟันครับผม04 05กันไว้ในเด้อพี่น้องสำหรับผู้อยากกันบ่อยากกันก็อัด04เลยพี่น้องครับสำหรับตัวกันตัวรองก็มี22 20 24ครับเลข3ตัวเน้นไปที่204นะครับเนาะครับสำหรับเลขครับผม ตัวกัน3ตัว220 224ครับฝากพี่น้อง FC ทุกคู่ทุกคนครับผมพิจารณากันเบิ่งครับสำหรับคลิปนี้บ่าวแหลมขออวยพรพี่น้อง FC ทุกคู่ทุกคนโชคหมานร่ำรวยครับสุขภาพแข็งแรงครับผมครับสำหรับคลิปนี้บ่าวแหลมขอลาไปก่อนสวัสดีครับผม
ว่าเลข